รายเรียบร้อยแล้วของขวัญมันเกิดพี่ถ่ายด้วยกันเลยพี่รับรับรถกับกับกับเซลพ้ลามสองเป็นไงคะเยี่ยมที่นี่บริการดีเยี่ยมขอช่นชมเลยครับแฮปปี้ไหมพี่ครับผมผ่านทุกเคสรับประกันจองมาวันไหนพี่จองเมื่อวานครับรับรถวันไหนพี่วันนี้ครับสุขสันต์วันเกิดนะคะแค่วันเดียวรู้ผลเลยครับที่นี่เยี่ยมมากสุขสันต์วันเกิดนะคะขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็รถคันนี้นะ ดีมากเลยครับที่นี่อ่พี่เซ็นหน่อยพูดอะไรไม่ออกครับเป็นสุดยอดจริงครับได้ขอบเลยอกเลยบ้านซูซูกิทีมวีสองซูซูกิพระรามสองนะแต่ทีมวีสองด้วยอขอบคุณนะคะ